สวัสดีค่ะ พบกับรายการเที่ยวกินอินจตุจักรนะคะ ตอนเดินสวนกันค่ะและหนูนะคะ วิภาว่าดีที่ไหนว่าเด็ดที่ไหนว่าดีวิภาวีก็จะพาไปค่ะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านตู่แฮนดิคราฟต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่เจ้าของร้านกันเลยนะคะ มา สวัสดีค่ะ
นอกจากอิตาลีใช่ไหมคะถ้าในโซนเอเชียก็ตอนนี้ก็จะมีติดต่อพี่อยู่ก็มีฮ่องกงไต้หวัน
อืม
เขาจะชอบสินค้าทำมือของเรามันน่ารักอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ราคาของด้วยฝีมือของคนไทยราคามันก็ไม่แพงเส้นหนึ่งราคาไม่แพง180 บาทเนี่ยแล้วบางคนใส่แบบเป็นสั้นบ้าง
これ70バー。